สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ สกัดจับแก๊งยาบ้าคนร้ายกระเจิงนะครับหนุ่มเพิ่งเสพ 30 เม็ด เมายาหนักตาลายวิ่งหนีไม่ถูกล้มกลิ้งนะครับ เมื่อเวลา 06.00 น. นะวันที่ 16 ตุลาคม 58 นะครับ ขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติลำเลียงยาบ้าเข้ามาพักในพื้นที่บริเวณประเทศไทยด่านกิ่วผาวอกหนีออกนอกประเทศไปได้ 4 เป้ใหญ่นะครับ กว่า 400,000 เม็ดนะครับเพราะเข้าพื้นที่ประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้นะครับจากการสืบทราบจากสายลับว่าจะมีการลักลอบนำเข้ายาบ้า ที่ช่องทางเดินเท้ากิ่วผาวอกนะครับบ้านอารุโนไทยนะครับหมู่ที่ 10 ตำบล เมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จำนวนมากหลายแสนเม็ดนะครับเพื่อนำส่งนายทุนที่จะมาขอรับนะครับ โดยนำยาเสพติดมาพักไว้ในหมู่บ้านอรุโนไทยก่อนนะครับ พันเอกพนาเวศจันลังสีนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 ได้สั่งการให้พันโทคมสันนิยมฤทธิ์นะครับผู้บังคับกองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 กองกำลังผาเมืองนะครับ นำกำลังออกทำการลาดตระเวนสกัดกั้นขบวนการลักลอบนำยาเสพติดเข้าประเทศไทยนะครับ โดยร้อยเอกจิรเดชเล็กไม่น้อยนะครับผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่ 2 กองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 กองกำลังผาเมืองได้นำกำลังจำนวน 1 ชุดนะครับปฏิบัติการ พร้อมสุนัขดมกลิ่นทหารร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน 335 ตำรวจภูธรฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนาหวายรวมทั้งหมด 25 นายนะครับออกสกัดช่องเดินเท้า ด่านกิ่วผาวอกซึ่งห่างจากเขตชายแดนประมาณ 400 เมตรนะครับ เห็นผู้ชายประมาณ 5 คนนะครับพร้อมเป้สัมภาระ ทุกคนนะครับเดินเท้าเข้าทางช่อง ทางเดินเท้าแนวป่ารกทึบเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยนะครับจึงได้ตะโกนให้ปลดสัมภาระและยกมือขึ้นนะครับให้ตำรวจค้นแต่ทั้งหมดได้ยินเสียงแล้ววิ่งหนีกลับออกช่องทางเดิม ออกนอกประเทศนะครับไปได้แต่มีอีกคนหนึ่งวิ่งหนีไม่ทันครับได้ล้มลุกคลุกคลานทางชุดปฏิบัติการ ทหารได้เข้าทำการจับตัวและสัมภาระได้ทันนะครับ ชื่อคือนายไถ่ฝาแซ่ฟั่นนะครับอายุ 42 ปี อยู่หมู่ที่ 10 บ้านอรุโนไทยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถือบัตรไม่มีสัญชาตินะครับไทยเป็นชาวจีนห่อนะครับ จากการสอบสวนทราบว่าเป็นคนรับจ้างนำคาราวานกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติเดินเท้านำยาบ้าจำนวนประมาณ 4 เป้นะครับเข้ามาพักเพื่อรอส่งนายทุนแต่แล้วถูกจับ จึงหนีออกนอกประเทศไปได้นะครับ ส่วนตัวเองนั้นกำลังเมายาบ้าครับซึ่งเสพไปแล้วจำนวน 30 เม็ดนะครับ วิ่งหนีไม่ถูกครับเพราะตาลายและหกล้มก่อนนะครับ จึงถูกจับได้จากการตรวจค้นทั้งร่างกายและเป้ที่แบกมานั้น พบยาบ้าจำนวน 2,000 เม็ดในเป้นะครับ เป็นค่าจ้างนำทางกลุ่ม ขบวนการค้ายาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยและให้ที่พักพิง และตรวจพบกระเป๋ากางเกงอีกจำนวน 4 เม็ดครับที่เหลือจากการเสพที่เสพมานะครับ ทางทหารและชุดสนธิกำลังทั้งตชด.และภูธรได้ทำการขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านจำนวน2หลังนะครับ ซึ่งเป็นบ้านแม่และบ้านภรรยาและลูกนะครับ ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดนะครับ จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาหวาย เพื่อทำการดำเนินคดีต่อไปนะครับ ทางพันโท คมสันนิยมฤทธิ์นะครับ แจ้งว่าทางผู้บังคับบัญชาให้ทำการลาดตระเวนและทำการสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาตินะครับ และสิ่งผิดกฎหมาย 24 ชั่วโมง อย่างมีประสิทธิภาพ และให้ทำการสนธิกำลังร่วมมือกับส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อจะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ เพราะพื้นที่เป็นพื้นที่ชายแดนและนอกประเทศ มีการผลิตยาบ้าเฮโรอีน ยาเสพติดพร้อมที่จะลักลอบเข้ามาในประเทศไทย เพื่อผ่านเข้าเมืองใหญ่ ทางกองกำลัง ของทหารพร้อมเต็มที่ในการปฏิบัติงานนะครับ และได้ส่งทหารออกลาดตระเวนทุกวันตามแผนปฏิบัติการครับ